เฮกาย หวัดดีหลานๆทุกคน ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นบ้างแล้ว ทุกอย่างก็เป็นไปตามฤดูกาล เริ่มย่างเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว แต่ตอนดึกๆกงก็ยังคว้าผ้าห่มมาห่มนะ คนขี้หนาวก็อย่างนี้แหละ ใครจะมาชวนไปเที่ยวเมืองหิมะ ฝันไปเถอะ ต่อให้ชีวิตนี้ไม่เห็นหิมะก็ไม่ไป <laughs> จริงๆกงนี่โคตรกลัวหนาวเลยนะ จะบอกให้ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราจะมา เข้าสู่เนื้อหากันเลย นะ คลิปนี้กงให้ชื่อเรื่องว่า พระเจ้ามีจริงหรือ 60 คลิปมาแล้วที่กงพูดถึงพระเจ้า ก็คงมีคนสงสัยว่า แล้วพระเจ้ามีจริงหรือ อะ จริงๆพระเจ้าก็อยู่ทุกหนทุกแห่งนั่นแหละ พระเจ้าอยู่ในจักรวาล พระเจ้าอยู่ในโลก พระเจ้าอยู่ในบรรยากาศ ในลมในฝน ในทะเลมหาสมุทร ในแม่น้ำ ในขุนเขาต้นไม้ใบหญ้า พระเจ้าสำแดงตัวตนอยู่ในธรรมชาติ และพระเจ้าก็อยู่ในตัวเราด้วย ในวิญญาณของเรา ในไบเบิลบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ วิญญาณของเราจึงเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า แต่ เราไม่รู้จักพระเจ้า ทำไม นะ เพราะเราลืมไปแล้วว่าเรามาจากสวรรค์ เรากลายเป็นวิญญาณอนาถา เป็นวิญญาณลูกกำพร้าที่ลืมพ่อของเราบนสวรรค์ ฟังถึงตรงนี้ งงไหมหลานๆ ไม่เป็นไร กลับไปดูในคลิปก่อนๆของกง ใน Facebook ในเพจ กงพาไป ในคลิปมารู้จักพระเจ้ากันเถอะ ในคลิปวิญญาณมนุษย์เป็นลูกกำพร้า ในคลิปเราเป็นใคร ในคลิปเราเป็นอาคันตุกะของโลก แล้วหลานๆจะรู้ความจริงว่า โอ้ เราเป็นลูกพระเจ้าที่มาจากสวรรค์ เรารับพระบัญชาให้ลงมาทำภารกิจบางอย่างบนโลก เรามาอาศัยร่างกายนี้เพียงชั่วคราว เพื่อทำงานบนโลกตามพระประสงค์ของพระเจ้า แต่เราก็ลืม พระเจ้า ลืมภารกิจ มายึดติดร่างกายนี้มายึดติดกับโลกใบนี้ ซึ่งเป็นสิ่งชั่วคราว พระเจ้าให้เราอยู่ในร่างกายนี้ไม่เกิน120 ปี แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่ถึง หน้าที่ของเราคือทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็กลับสวรรค์ กลับไปหาพระเจ้าพ่อของเรา <laughs> กงพูดเป็นตุเป็นตะ จนหลานๆคิดว่ากงกำลังพูดเรื่องศาสนา แต่ไม่ใช่ นะ กงกำลังพูดความจริงตามไบเบิล ไบเบิลคืออะไร ไปหาดูได้ในคลิป ไบเบิลคือพระสัญญาของพระเจ้า จริงๆถ้าหลานๆใคร่ครวญดีๆ จะเข้าใจคำพูดของกง เรามาอยู่บนโลกนี้ไม่ถึง100 ปีใช่ไหม แต่โครงการในหัวเรามีเป็นพันปี นะ เราไม่อยากแก่ไม่อยากตาย อยากอยู่นานๆเป็นพันปีหมื่นปี วันสุยวันสุยวันวันสุย <laughs> เห็นในหนังจีนโบราณไหมตอนขุนนางก้มกราบฮ่องเต้ก็ร้องดังๆว่าวันสุยวันสุยวันวันสุย ก็คือขอให้ฮ่องเต้มีอายุยืนหมื่นหมื่นปี <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความคิดที่ผิดนะ เพราะวิญญาณเราเป็นอมตะ เป็นชีวิตนิรันดร์ แต่ร่างกายของเรา มันไม่ให้เราอยู่ได้ขนาดนั้นใช่ไหม แต่หลานๆรู้ไหม วิญญาณภายในของเราโหยหาพระเจ้า เพราะเราเคยอยู่กับพระเจ้ามาก่อน ตอนนี้เราไม่รู้จักพระเจ้าแล้ว เราจึงเที่ยวเสาะแสวงหาพระบนโลกนี้ แสวงหาวัตถุที่เป็นพระบนโลกนี้ เราปั้นวัตถุมงคล ปั้นรูปเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือขึ้นมากราบไหว้ แทนที่พระเจ้าองค์เที่ยงแท้ของเรา เราไหว้พระผิดองค์ เพราะเราไม่รู้ มันน่าเศร้าจริงๆไหมหลาน แล้วหลานๆรู้ไหม ความจริงคือ มีคนกว่าค่อนโลกที่เขารู้จักพระเจ้า คนกว่าค่อนโลกที่เขานมัสการพระเจ้า พระเจ้าที่ไม่ใช่รูปปั้น ในไบเบิลพระเจ้าบอกว่า เราไม่ได้สถิตอยู่ในรูปปั้นที่เป็นฝีมือของมนุษย์ แต่เราอยู่ในวิญญาณของเจ้า ทุกคน ถ้าเจ้าทั้งหลายจะนมัสการเรา ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ความจริงก็มีอยู่ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ เราจึงต้องใช้วิญญาณของเรานมัสการพระเจ้า และต้องนมัสการพระเจ้าจริงๆไม่ใช่เสแสร้ง เหมือนตอนที่เรากราบไหว้รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทีเราก็กราบไปงั้นๆแหละ ตามธรรมเนียม เวลาสวดมนต์ปากก็สวดไปสวดไป แต่ในใจไม่รู้คิดอะไรอยู่สัพเพเหระ <laughs> กงพูดถูกไหม แต่การนมัสการพระเจ้าไม่เหมือนกันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง การนมัสการพระเจ้า ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ใจของเราต้องจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าจริงๆวิญญาณของเราต้องหิวกระหายโหยหาพระเจ้า อยากสัมผัสความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริง จิตใจความอารมณ์ความรู้สึกของเรา ต้องโฟกัสที่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว เป็นความยินยอมพร้อมใจ จริงๆที่อยากจะนมัสการพระเจ้า ไม่ใช่เสแสร้งไม่ใช่ฝืนใจ แล้วในบรรยากาศนั้นพระเจ้าจะทรงแตะต้อง จะสัมผัสเราเองด้วยความรักที่อบอุ่น เหลือจะพรรณนา ในช่วงเวลานั้น เราจะมีสันติสุข กับพระเจ้าอย่างแท้จริง นี่คือประสบการณ์ที่กงได้รับการสัมผัส แตะต้องจากพระเจ้า เอาไว้คลิปหน้ากงจะพูดเรื่องการสัมผัสพระพักตร์ของพระเจ้า โปรดติดตาม บาย